สวัสดีครับวันนี้ก็ทำปลาได้ปลา ได้ปลา ติดอวนขึ้นมาพอได้ไปทำกับข้าวพี่น้องเอ้ย ปลาเรามาออกอวนไม่ค่อยต้องซื้อหรอก ปลาได้มาพอติดอวนขึ้นมาเราก็ได้พากินพาหลบบ้านหลบอะไร เออไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่พี่น้องเอ้ยกับข้าวกับปลาเราอยู่ในทะเล เออ สบายเลยพี่น้องเอ้ย อาหารการกินในทะเล ไม่อดไม่อยาก <laughs> แล้วเราเพิ่งต้มปลาเพิ่งเสร็จนะพี่น้องต้มปลา หม้อต้มเราต้มปลาเพิ่งเสร็จ อายยังทุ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 งอยู่เลยต้มปลา <laughs> ปลามันเยิ่มเลยพี่น้องเอ้ย ก็อาบน้ำมาไปอะไรกัน พอทำปลาต้มปลาทำปลาอะไรเสร็จก็จะ เข้าบ้านแล้ว ทำไปแล้วแล้วน้ำในทะเลล้างปลาสะอาดดีพี่น้องเอ้ย ล้างบนไม้ล้างสะอาดแต่ได้น้ำทะเลล้างแล้วสะอาดดีปลา <laughs> เออ ปลาในทะเล หม้อต้มปลา เออวิ่งเข้าบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พอค่ำมาเป็นลมแต่ไม่มีฝนจะเป็นลม แต่คืนฝนตกทั้งคืนเลยพี่น้องเอ้ย ภาคใต้บ้านเรา เป็นคลื่นพี่น้องเอ้ยเป็นคลื่นเป็นลม จะเข้าบ้าน ไม่มีฝนจะเป็นคลื่นเป็นลมเป็นแดด เนี่ยก็ได้ปลาวางเสร็จเมื่อกี้นี่พี่น้องได้ร้อยปลานี่ปลาใหญ่ เออปลานี่เขาเรียกว่าปลาข้างดำปลาชิงชังข้างดำใหญ่ เออเรียกว่าปลานี่ดำปลานี่เขาจะไปปอกอีกทีไปแกะออกเป็นชิ้นสี่ชิ้นนี่ตัวนี้ไปแกะออกให้ได้สี่ชิ้น เนี่ยได้สี่ชิ้น เออ ปอกออกแกะออก ได้ร้อยหกสิบถ่ายวันนี้พี่น้องเอ้ย วาง <laughs> มาหลังเพื่อน มาวันเที่ยงแล้วมากระบี่วันนี้ พอเราเมื่อเช้าเราอยู่ที่ดูที่ภูเก็ตดูพวกวิ่งอ้อมเกาะยาวมาที่กระบี่ วิ่งอ้อมมาทางนี้ เข้าบ้านแล้วไปคืนเป็นลมพี่น้องเลย มีปลาซาดีน ปลาซาดีนหรือว่าปลาหลังเขียว ซาดีนในซอสมะเขือเทศ สวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยครับพี่น้องเอ้ย ครับ